สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีชาว SP ทุกท่านค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยมาห้องเป็นตาหีเขี้ยวแท้
เอาอย่างนั้นเลยไง
อันนี้กรีดพระเอกใช่ไหมคะ ทั้งสองโอ้โห
คิดทั้ง
ขอเสียงยินดีต้อนรับเดือนแห่งความรักหน่อยได้ไหม ฟังนะ
เรื่อง
ใครโสดเสียงดัง
รู้ไหมทำไมถึงโสด
แป๊บหนึ่งใครมีแฟนแต่อยากพูดว่าโสดเสียงดังๆ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขออนุญาตนะ
เรื่องอะไรอีกอะ
ใครจะคบก็คบกูไม่คบเสียงเท่ากันเลย
เฮ้ย
หยอกเย้ากันไปจ้ะขอบคุณมากครับ
พอพี่ไม่ไปเริ่มมีมุกคู่จิ้นด้วย
เดี๋ยว วันนี้ใครที่บอกว่าขออนุญาตมาดูขออนุญาตผัวมาดู SP ขอเสียงหน่อยค่ะ ทุกวันนี้ต้องขออนุญาตผัว
ครับ
บางคนนะรู้ไหมว่าก่อนมาทำอะไร
ยังไงฮะ
ทำการบ้านให้ผัวก่อน
โอ้ ทำการบ้านการเรือนครั่บผม
ใช ต้องเอาใจผัวนิดนึง
ครับ
อีหยังก่ออีหยังก่อ
ผัวบลอคือพระเอกสั้นเลยค่ะป๋ามันถิ่มเลยค่ะ
<laughs>
ไม่คนเรา หล่อคนละแบบดีคนละแบบ อะไรนะ
อุ้ยทำยังไงหนูอยากได้ผัวหล่อจังเลยอ่ะ
ครับผมทำไปเรื่อยๆครับผม ครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับผม
อันนี้เป็นช่อ
วันนี้ขอบคุณทางเสแปงขอบคุณ
ทีมสจ
ร้านชิวร้านเหล้านะฮะขอบคุณมากฮะ
ขอบคุณทีมสจนะคะขอบคุณ พี่เปิ้ลพี่กุ๊ก
ขอบคุณ
SP ด้วยนะคะและก็ขอบคุณด้อม SP นะคะมีใครบ้างเดี๋ยวรายละเอียดในหน้า Facebook แล้วก็
อ่ะขอ
บ้านฮักแพรวๆด้วยนะคะ
ครับขออนุญาตถ่ายรูปสักหนึ่งบานแล้วกันนะฮะ มา
ทุกคนยกไม้ยกมือได้นะชูไม้ชูมือกัน
นี่เราจะถ่ายรูปร่วมกันนะคะทุกคนนะคะ
เราจะถ่ายรูปงานแต่งร่วมกันนะฮะ
โอเค
บ้าบอ
งานแต่งอะไร
<laughs> เอาไม่ใช่เหรอโธ่ นึกว่ารูปงานแต่ง
มาครับ
เอายืนก่อนแล้วก็นั่ง
ทุกคนชูไม้ชูมือได้นะ
ยืนแล้วนั่งด้วยนะ
พอ1 2 3อาจารย์นักดนตรียิ้มนะ
เฮ้ยเรายิ้มสิ
อ๋อโอเค ครบเครื่องเลยตลกก็เล่นได้ด้วย
เห มือนกูมางานแต่งยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
1 2 3
อ่ะทุกคนเตรียมรับดอกไม้นะ
จริงเชียว
โยนเลย
โอเค
ขออนุญาตฮะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลย
วันนี้นะครับผมรู้สึกดีใจมาก ขอบคุณเสียแปงขอบคุณ ร้านชิวที่น่ารักมากร้า
นั่งเพลิน
นตลาดนั่งเพลินนะครับ
ค่ะ
ซึ่งร้านนี้เป็นร้านที่ชิลและทุกท่านก็มาชิลกับพวกเราวันนี้เป็นทีมงานของบ้านแสงทองและผมซันกับนางเอกแพรวพราวนะครับ วันนี้ขอเสียงคนที่จะพร้อมสนุกพร้อมฟินมากับเราหน่อยได้ไหม ขอบคุณครับ บางท่านอาจมานั่งอาจยังไม่รู้จักนะครับผมเราบ้าน SP แพรวพราวซันหรือว่าบ้านแสงทองนะครับ
แต่ก่อนที่หนูจะขึ้นเวทีนะคะ หนูเห็นเสียแปงกับพระเอกคุยกันอะไรซุบซิบซุบซิบหนูไม่รู้เลย นะคะ อันนี้คือจากใจเลยเห็นเขาคุยกันตั้งแต่มาถึง
ครับ
แต่ว่า ไม่รู้เขาคุยอะไรกัน
คือเซแปงรู้สึกว่าวันวาเลนไทน์คือ14 กุมภาใช่ไหมครับ เซแปงรู้สึกว่า14 กุมภาเนี่ยเรามีงานแล้วก็เลยจัดให้ SP ซันแพลวเนี่ยจัดวันนี้เป็นล่วงหน้าและทุกคนเข้ามาวันวาเลนไทน์ถือว่าเป็นวันนี้อีกเช่นกันนะครับมาล่วงหน้านะครับ
ค่ะ
พี่แพรวพี่แพรว
เนาะวันที่ 8 วันนี้ก็สำคัญ แล้วก็ 14 กุมภาก็สำคัญ
อะไรนะ
แต่วันที่สำคัญที่สุดคือวันที่ 1 และวันที่ 16 ของทุกเดือนนะคะ
ครับผม
แล้วก็วันที่17ก็สำคัญที่สุดนะฮะต้องหาเงินใช้ค่าหวยให้แม่ แม่กูแทงทุกงวดเลย
ครับ
อยากให้ทุกคนที่มาในวันนี้ ให้เรารู้สึกว่าเราคือครอบครัวเดียวกันได้ไหมคะ ทุกคนที่มาในวันนี้คือ SP ทุกท่านใช่ไหมคะ
โอเคครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ
อยากเห็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ
ครับ
ไม่รู้ว่า ข้างหน้าจะเป็นยังไงแต่เราจะทำทุกๆวันให้มีความสุขแล้วก็ให้แฟนคลับที่รักและสนับสนุนพวกเรา
ครับผม
ได้ชื่นใจแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
เซอร์ไพรส์อะไรเนาะ
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์อะไร <laughs> อ่ะ 1 2 3โอ้โหสวยมาก
โอ้สวยมาก สวยมากเลยขอบคุณครับคือเอาไปติดบนหัวนอนใช่ไหมครับ ครับผมได้ครับ
ขอบคุณนะคะ
ยัง
ขอบคุณครับ
อันนี้ของพี่อู๋แล้วก็พี่ตั๊กนะคะ น้องนุชซี่ถ่ายรูปด้วยค่ะ
ขออนุญาตอย่าหาว่าล่าช้านะครับขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ยังไม่ทันแต่งเลยมีรูปประดับงานซะแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เจ๊จะว่ายังกับเมื่อกี้นี่
อยากได้ผัวรอคือพระเอกสั้นเด้ค่ะ
อ๋อถ้าอยากได้แบบพระเอกตันนี่มองผมนี่มา
แม่อยู่ในกลุ่มปิดทุกกลุ่มขอบพระคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ผมว่างมา
ขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณนะคะ
บางท่านบอกว่า
อ่าฮะ
เข้ากลุ่มปิดตลอดเลย
ครับ
ดูทุกครั้งวันนี้แม่เลยมาหาเลยถามว่ามาดูใช่ไหมมาทวงกูยังเข้าไม่ได้
<laughs> จริง อันนี้มีคอมเมนต์
อ่ะโอเคเราจัดเพลงไปด้วยนะคะ
หยอกเย้ากันไปนะแม่นะถือว่าเล่นกันเนาะ
แล้วเราก็จะลุ้นไปพร้อมๆกันนับจากวินาทีนี้นะคะ
ครับ ทุกคนครับ วันสำคัญเป็นทุกๆวันวันที่เริ่มต้นใหม่ของเราทุกคนมีอดีตทุกคนมีทุกอย่างเหมือนกันแต่วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขไปกับเรานะครับ วันนี้ถือว่าเราจัดวันวาเลนไทน์ล่วงหน้าให้กับทุกๆคนที่มาชมบ้านแสงทองและ SP ซันแพลวนะครับขอมอบนี้กับทุกคนครับลองฟังแลแล้วกันนะฮะ มา